อย่าหวังว่าโลกนี้จะดีขึ้นเพื่อคุณ จงหวังว่าตัวคุณเองจะดีขึ้น ในวันนี้ ทุกท่านเลยในตอนนี้ โดยภาพรวมคุณรู้สึกข้างในเป็นยังไงครับรู้สึกคุณรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยหรือว่าเฉยๆธรรมดาหรือว่ารู้สึกแย่ คุณลองคิดดูนะว่า เราเนี่ย ลืมตาขึ้นมาเราดำรงอยู่คุณดำรงอยู่ทุกๆวันทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณก็จะอยู่ในกระบวนการของการนะคิด ความรู้สึกการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างการลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ลงมือทำแล้วคุณก็จะเกิดอันนี้นิสัยความคุ้นเคยส่วนตัวของคุณ รูปแบบของการพูด รูปแบบของสภาวะจิต อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอตั้งแต่เช้าจดเย็นเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกคุณนะครับว่า ลอง คิดในแบบที่ว่าทุกๆวัน ที่คุณได้เผชิญกับเหตุการณ์น้อยใหญ่แล้วก็ คุณจะเจอเจอกับอะไรก็ตาม มันคือการที่คุณเปรียบเสมือนคุณเนี่ยกำลัง ฝึกฝน ตัวเองอยู่ ซึ่งการฝึกฝนเนี่ย จะนำไปสู่อะไรรู้ไหมการฝึกฝนตนทุกวันเนี่ยเพื่อ นำไปสู่การ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเป้าหมายชีวิตก็คือคนทุกคนควรจะเป็นคนที่ฝึกตนไม่ว่าจะมีวินัยที่จะตั้งวินัยเกี่ยวกับการกินการนอนการดื่มการใช้เงินการทำมาหากินเลี้ยงชีพอะไรก็แล้วแต่คุณอยู่ในกระบวนการฝึกฝนตัวเองเพื่อ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงลองนึกภาพว่าถ้าคุณยังคงย่ำอยู่กับที่เป็นคนที่เหมือนเมื่อวานนี้เหมือนเมื่อห้าปีที่แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะที่แท้จริงเกิดขึ้นกับคุณทั้งวิธีคิดความรู้สึกและการกระทำเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณก็กำลังเดินถอยหลังนั่นเองใช่ไหมครับนะทุกวันคือการฝึกฝนตัวฉันเองเพื่อการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้น และดีขึ้นนั่นเอง ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนคุณกินเงินเดือนคุณไปทำงานให้บริษัทให้องค์กรให้เจ้านายของคุณ คุณเคยคิดไหมว่านั่นคือการที่คุณกำลังฝึกฝนตนฝึกฝนตัวเอง เพื่อการเปลี่ยนแปลงและนำตัวคุณกลายเป็นบุคคลที่นะเฉลียวฉลาดมากขึ้นเข้าใจชีวิตและโลกใบนี้มากขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร จะขับตุ๊กตุ๊กนะจะเป็นแท็กซี่จะเป็นคนทำความสะอาดห้องน้ำ จะเป็นนะหน่วยรปภ จะเป็นนักบัญชีทนายความวิศวกร นะสถาปนิกหมอเภสัชกร สัตวแพทย์นะทันตแพทย์หรืออะไรที่คุณจะนึกได้ ว่าเขาใช้ชีวิตของเขา นะไลฟ์สไตล์ของเขากับการทำงานรวมๆกันวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปเรื่อยๆพูดคุยกับคนนั้นคนนี้ แต่งงานมีลูกไม่แต่งงานเป็นโสด ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ทั้งหมดเนี่ย มันก็คือการฝึกฝนตัวเอง practice yourself ฝึกฝนเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า development คือการพัฒนา ชีวิตที่พัฒนาวิธีคิด นะความรู้สึกความสุข นะหรือว่าสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น นะการสื่อสารที่มีความรักที่ไร้ขีดจำกัด มีความสุขอย่างมหาศาลใน วินาทีนี้ ชีวิตมันคือนาทีนี้ไม่ใช่นาทีไหน ไม่ใช่นาทีอื่นๆ ไม่ใช่เมื่อวานนี้แล้วก็ไม่ใช่วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ยังเดินทางมาไม่ถึงเนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้แท้ที่จริงแล้วไม่มีใครรู้ จะไปนะครับ กังวลกับมันทำไม เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร คุณจะเป็นพ่อแม่คนเป็นลูกเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักบวช หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็อยู่ในกระบวนการของการฝึกฝนตัวเองทุกวันเพื่อการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าในอดีตที่เคยเป็นมา ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นคนที่ดีขึ้น ไปนานๆคุณก็จะพบเลยว่าจริงๆแล้วคุณย่ำอยู่ใน คอมฟอร์ตโซน ที่คุณคุ้นเคยและรู้จักดีแต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำมีอะไรบ้างไหมที่คุณ นะทำไม่เหมือนเดิม มันมันจะต้องมีนะ แล้วจดมันไว้ว่าเออวันนี้ฉันทำไม่เหมือนเดิม ฉันเปลี่ยนไป ฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับสภาวะจิตสุดๆเลยของคุณนะ ใน ศาสตร์ที่ว่าด้วย สภาวะจิตเนี่ย มันจะมี วินาทีที่คุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง เวลาในในโมเมนต์ในวินาทีนั้นๆน่ะ เวลาที่คุณไปตกอยู่ในอาการของสภาวะจิตที่มันเข้มแข็งมันแข็งแกร่งเนี่ย โอกาสก็คือ ในวินาทีเหล่านั้นน่ะคุณมักจะนึกคิดในลักษณะที่อะไรอะไรคุณก็ นะมีปัญญาทำได้สามารถไปทำได้ แต่เวลาที่สภาวะจิตคุณตกต่ำ ลงมา อ่อนแอ เป็นสภาวะจิตที่เรียกว่าไร้พลังเนี่ย มันจะทำให้คุณเกิดความรู้สึก ในลักษณะที่ว่าคุณทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นทำไม่ไหวทำไม่ไหว ทำไม่ได้ไม่สามารถ ฉะนั้น ในตัวเราเองเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย มันไม่มีคนที่ไร้ความสามารถมันมีแต่คนที่ไปตกอยู่ในสภาวะจิตที่รู้สึกว่าตัวเองไร้ความสามารถ ไม่เป็นมายามันไม่ใช่ความจริง ลองคิดดูว่า ถ้าวันนี้เนี่ย คุณได้ตัดสินใจ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณเลือก ที่จะเป็นคนที่มีจิตใจที่นะเข้มแข็ง เหมือนขุนเขา ที่มั่นคงมากๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณแค่ตัดสินใจเลือก ว่าจะเป็นคนแบบนี้ แค่นั้น ในวันนี้เนี่ยมันไม่ต้องนะมีเรื่องอะไรที่จะมาต้องทำให้คุณเนี่ยเสียใจร้องไห้ หรือโกรธหรืออะไรก็ตาม อาจารย์จะยกตัวอย่างสิ่งที่จะเชื่อมต่อ ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะมีความรักอย่างมหาศาลเนี่ย คุณลองคิดดูสิว่า แทนที่เรา นะจะไปอิจฉาริษยา คนที่ประสบความสำเร็จคนที่โคตรรวยคนที่กำลังมีความสุขเนี่ย เราควรที่จะนะเลือกท่าที ที่จะพลอยยินดีไปกับเขา อวยพรเขา ให้เขามีความสุขความเจริญความก้าวหน้าและโคตรของโคตรรวยขึ้นไปถูกไหม นี่เป็นเรื่องของคนที่จิตใจเข้มแข็ง แต่คนที่จิตใจอ่อนแอเนี่ยก็มักจะหมั่นไส้คนที่ได้ดิบได้ดี ไม่รู้สึกไม่พอใจที่คนอื่นดูเหมือนไม่ฉลาดกว่าฉัน ไม่น่าจะดีกว่าฉันแต่ดันมีชีวิตที่น่าน่าหลงไหล ก็ ไป สร้างอารมณ์ที่ขุ่นมัวขึ้นมา ไม่พอใจ หรือว่านะตำหนิติเตียนวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ซึ่งไอ้จิตแบบนี้ มันเป็นจิตที่นอกจากจะไม่สามารถพัฒนาตัวเองและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สร้างสรรค์ได้แล้วเนี่ยมันคือการนะวิ่งถอยหลังนะเข้าไปอยู่ในถ้ำเลย โคตรลำบากเลย วินัยต่างๆง่ายๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดีๆเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ คิดด้วยเหตุด้วยผลได้ว่าอะไรดี อะไร ไม่ดี ถ้าเราเนี่ย พยายามนะที่จะพัฒนาตัวเราเอง ทุกๆวันเนี่ย คุณจะพบเลยว่าคุณจะมีโอกาสที่มีความสุข เดี๋ยวนี้ ความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในเวลาอื่นเลยนะ ความสุขไม่ควรจะเกิดขึ้นในอดีตและไม่ควรจะเกิดขึ้นในอนาคตมันควรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าเป็นสุข peace of mind คือมีมีสันติมีความปองดอง มีความนะสวยงาม คำหนึ่งที่อาจารย์ชอบมากเลยคือคำว่า the beautiful mind The beautiful mind อ่ะจิตที่งดงามจิตที่สวยเนี่ย มันจะเป็นจิตที่ไปโกรธ ไปเกลียดไปอิจฉาไปโมโหไปไม่พอใจอะไรเนี่ยไม่ได้ มันไม่มีวันไปอย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่ค่อยๆฝึกไป จิตที่มีความงาม มันก็จะคิด อะไรที่บวกที่สร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ ต่อตัวเองและคนอื่น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยทำได้ ยิ่งกว่าทำได้อีก ฉะนั้นคุณก็แค่นะอนุญาต ให้ตัวคุณเองมีความสุขเป็นสุขดื้อๆแล้วก็ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเช่นวิธีพูดจาวิธีสื่อสารการกระทำต่างๆนะอารมณ์ความรู้สึก ทำให้เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยกลายเป็น เรียกว่า คุณเกิดมาแล้วเนี่ยคุณจะช่วยคนอื่นแล้วก็โลกใบนี้ มากกว่าการที่คุณจะไปทำร้ายคนอื่นแล้วก็ทำลายโลกใบนี้ นั่นเอง สรุปก็คือ เมื่อเราตื่นขึ้นมาเราควรจะมีความปิติยินดีที่ว่าเรา ดำรงอยู่ แล้วก็มีเวลานะในการที่จะ ฝึกฝนตัวเอง ใช่ไหม เพื่อที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น ไปเรื่อยๆนั่นเองแม้ว่าเราอาจจะสังขารแก่ไปเรื่อยๆแต่จิตใจของเรานั้นน่ะควรที่จะกระฉับกระเฉงไม่ได้แก่ตามสังขาร จิตใจควรจะเห็นโลกมานานขึ้น แล้วเข้าใจโลกมากขึ้นมีความเมตตากรุณาต่อคนอื่นและโลกใบนี้ มากขึ้นไม่ใช่ ยิ่งสังขารแก่เท่าไหร่ก็ยิ่งใจร้ายใจดำมากขึ้นเรื่อยๆเห็นแก่ตัวอย่างสุดขีดมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่การพัฒนาตัวเอง ถ้าใครยังคงที่จะฝึกตัวเองเป็นคนอย่างนั้นก็แปลว่าคุณไม่ได้เปลี่ยน ไปเลยนะครับจากอดีตที่ผ่านมาเคยเป็นคน เรียกว่าจิตใจที่ไม่มีความรักยังไง ก็เป็นอยู่อย่างนั้น ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงไปเจออะไรที่มันสวยๆ นะความงดงามหรือว่าจิตที่มันมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องมากขึ้นอะไรแบบนี้ บางครั้งเวลาคุณจะพูดอะไรคุณจะคิดอะไรจะรู้สึกอะไรจะลงมือทำอะไรหรือเลือกทำอะไร คุณอาจจะสามารถถามตัวคุณเองได้ว่าสิ่งนี้มันจะดีต่อตัวฉัน มันจะดีต่อสังคมดีต่อคนอื่นไหมถ้าหากว่ามันไม่เห็นดีต่ออะไรเลยเนี่ยเราก็อย่าไปทำมันก็ได้ เลือกที่จะไม่ทำ ไปเลือกอะไรที่ดีกว่านั้นนะ สรุปก็คือคุณเนี่ย เป็นไปได้ไหม ถ้าคุณจะฝึกที่จะไม่เลือกนะคิดลบกับตัวเองอีกต่อไปไม่คิดลบกับคนอื่นอีกต่อไปไม่คิดลบกับโลกใบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ทำไมล่ะ สมองมันคิดได้ แล้วเรามีสติไปกำกับมันว่าเออเรื่องนี้เอาเรื่องนี้ไม่เอาเรื่องอย่างนี้ไม่คิดทิ้ง เรื่องอย่างนี้คิดได้นะความใจดีความเมตตาความกรุณาต่อตัวเองต่อคนอื่นต่อสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ ฝึกได้ อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายชีวิตจริงๆแล้วก็คือคนทุกคนเนี่ยน่าจะ ฝึกฝนเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้ดีขึ้นดีขึ้น ถ้าสภาวะจิตของคุณเนี่ยมันได้รับการขัดเกลาจนแบบมันมีความปีติยินดีอันล้นพ้นเนี่ย หนังสือเกือบทุกเล่มที่อาจารย์ศึกษามาเนี่ยความจริงแม้แม้แต่ประโยคประโยคเดียวถ้าหากว่าเราแอพพลายประยุกต์ใช้มันได้อย่างจริงจังเนี่ย ยกตัวอย่าง สมมุติว่า เขาบอกว่า count your blessings จงนับพรของคุณคุณอาจจะบอกว่าฉันจะนับพร ตรงไหนดียกตัวอย่างง่ายๆสมมติคุณอยู่ในห้องนอนที่มีแอร์ คุณอาจจะบอกว่าโอ้ดีใจจังเลย ฉันมีแอร์เครื่องปรับอากาศใช้ด้วยนะขอบคุณมากเลย โอ้แอร์ตอนนี้ปรับอุณหภูมิในห้องอยู่ที่ยี่สิบสี่องศาเย็นสบายพอดี ขอบคุณมากๆเลยสำหรับอากาศอุณหภูมิยี่สิบสี่องศาคุณเข้าใจไหมว่า แทนที่คุณจะไปจดจ้องว่าคุณขาดแคลนอะไรไม่มีอะไร ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบไหนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะต้องไม่ สนใจเรื่องแบบนั้น คุณจะต้องหันมาสนใจสิ่งที่คุณมี ว่ามันดีจังเลยที่เวลาคุณนอนคุณมีหมอนไหม หมอนที่คุณจะหนุนศีรษะ คุณสามารถถือได้ว่ามันเป็นพรของคุณนะขอบคุณวิธีที่คุณจะนับพรก็คือขอบคุณสิ่งเหล่านั้นคุณมีผ้าห่มสักผืนไหม คุณมี ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณผ้าห่มผ้าห่มก็จะกลายเป็นพรของคุณ คุณมีบ้านที่มีนะหลังคา สำหรับการที่คุณจะได้นอนแล้วไม่ต้องมาเปียกฝนไม่ต้องมานะตากแดดไหม ถ้าคุณมีที่อยู่อาศัย มันก็คือการนับพรที่คุณจะขอบคุณต่างๆเนี่ยทำให้คุณจิตใจอ่อนโยน คุณกลายเป็นคนที่มีความสุขได้ง่าย เข้าถึง inner peace คือสันติสุขภายใน ทั้งหมดนี้ก็จะหล่อหลอมเนี่ยสภาวะจิต ที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขเพราะว่าคุณมีเรื่องให้นับพรได้ทั้งวันนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะนับพรเนี่ย นะคุณคุณคุณยังมี อวัยวะสามสิบสองอยู่ อย่างคนบางคนเนี่ยคนบางคนเนี่ย ฟันแท้เนี่ยยังครบ สามสิบสองซี่อยู่เลย นี่เป็นพรของคุณคุณเคยคิดจะขอบคุณไหม หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคุณมีเพื่อนสักคนไหม ที่เข้าใจดีกับคุณอย่างน้อยก็หวังดีกับคุณ คุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตคุณมีความหมายมีคุณค่านะมันไม่ใช่เป็นหนึ่งวันที่ผ่านไปเปล่าๆนะ แต่มันคือโอกาส ในการเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ไหม รับรองเลยว่าถ้าหากว่าคุณได้พัฒนาตัวคุณเองจริงๆแล้วคุณมองเห็นมันคุณเข้าใจถึงความสำคัญของมัน ใช่ไหม ลองคิดดูสิครับว่าเราผ่านการเป็นเด็กเล็กๆผ่านการเรียนหนังสือมาเกือบยี่สิบปีเต็มๆเราต้องไปเจอคนอื่นเจอครูสารพัดสารพัดครูเลยคุณจำชื่อครูไม่ไม่ได้หมดอ่ะ ใช่ไหมตั้งแต่ เนี่ยอนุบาลเนี่ย เนี่ยตอนที่อาจารย์ อยู่ปหนึ่งจำจำครูได้อยู่คนเดียวเนี่ยครูอนุบาล ที่สอนอนุบาลสามแล้วก็สอนปหนึ่งอาจารย์เนี่ยชื่อครูระเบียบจำนามสกุลไม่ได้ เป็นผู้หญิง แล้วถามว่าแล้วปสองปสามปสี่เนี่ยครูเนี่ยชื่ออะไรบ้าง โอจำได้ไม่กี่คนเท่านั้นเองเห็นไหมว่าเรา เราจำไม่ได้ เราผ่านการใช้ชีวิตที่กลัวกังวลร้องไห้เศร้าผิดหวัง ด้วยสภาวะจิตต่างๆเหล่านั้นที่เรียกว่าปีหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยครั้งใช่ไหม แล้วทั้งหมดนี้มันเพื่ออะไร เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจตัวเองยอมรับตัวเอง นะอย่างเต็มที่ แล้วก็พัฒนาตัวเองคุณต่อไปไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หน้าตายังไง หรือนะ สภาวะเงื่อนไขของคุณจะเป็นอะไรก็ตามทุกคนน่ะมีมีช่องว่างให้พัฒนาตัวเองอย่างมหาศาลเรียกว่ามีรูม ที่จะ improve เรามีที่ว่างนะเรามีสเปซ ที่เราสามารถจะพัฒนาตัวเราเอง ทุกอย่างเลยที่คุณ หลงไหลคุณอยากจะทำ ถ้าเกิดคุณมี passion คุณมีแรงปรารถนาเนี่ยอาจารย์จะบอกคุณให้นะ แรงปรารถนา คือปุ่มสตาร์ท คือจุด starting point เนี่ยของทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีแรงปรารถนาต่อภาษาอังกฤษไหมคุณมีแรงปรารถนาต่อคณิตศาสตร์ไหมคุณมีแรงปรารถนาต่อการเล่นเปียโนไหมถ้าคุณมีมันจริงๆอ่ะมันจะหล่อเลี้ยงเนี่ยพลังงาน ให้คุณไปทำอย่างไม่มีความรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองคิดดูว่า เรามีช่องว่างในการพัฒนา skill ศักยภาพของเราทักษะใหม่ๆมากมาย โดยเฉพาะนะครับในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับหรือการเขียนซอฟต์แวร์การวาดรูป ทุกอย่างเลยนะครับได้เชื่อมนะ ลองคิดดูว่าสมัยก่อนเนี่ย คนแต่ละคนเนี่ยเวลาคิดเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลย เช่นสมัยก่อนเวลาเราดูคลิปวิดีโอเนี่ยใช่ไหม เราไปดูคลิปเยอะๆคนที่โพสต์โพสต์คลิปอ่ะ ก็ได้ตังค์ถูกป่ะเพราะถือว่าเอ้ยโพสต์นี้มีคนดูเป็นล้านใช่ไหม แล้วก็เริ่มมีคนคิดว่าทำไมคนดูอ่ะไปช่วยดูอ่ะน่าจะได้ตังค์ด้วย คุณเห็นไหมว่าโลกมันกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่งดงาม และมันยุติธรรมมากขึ้นและมันสามารถ นำสิ่งที่ ไม่เคยมีมาก่อน มานำเสนอให้ มากมาย It's time to say goodbye ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมาก ๆ เลยจากหัวใจเลยนะครับ I love you I love you ลาไปก่อนเวลาเพียงเท่านี้ครับ แล้วเราพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปครับ Keep smiling หมั่นยิ้มไว้ครับ